กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งช่องทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 10 นะครับมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนครับ 2567เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับก็ถือว่า ใกล้จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับสำนักใดสรุปมาแอดวิไลจะเร่งสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เตรียม ตัวให้ท่านนะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขนะครับถือว่าวันที่ 10 แล้วนะครับ บางสำนักก็สรุปไปแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับปล่อยมาคลิปเดียวจบสรุปเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นปู594นะครับ สรุปมาแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับปู594ก็เป็น1ใน15สำนักที่แตกตัวตรงนะครับ32ชุดล่างปล่อยมาแล้วสรุปให้แล้วนะครับ แล้วก็ชุดบนแอดวิไลก็ปล่อยไปแล้วสรุปให้แล้วคือกันนะครับ เอามาในคลิปนี้นะครับจะเป็นชุดสรุปล่างของพ่อกล้วยนะครับพ่อกล้วยได้ส่งชุดสรุปล่างมาให้เป็นที่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาติดตามใหม่ นะครับ FC ใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามไว้นะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลง คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับปู่ซุ่มเงียบนะครับ เดี๋ยวรอเด้อครับตอนนี้เพราะว่ามือนี้เป็นงานบุญ กฐินสามัคคีที่ บ้านปู่ซุ่มเงียบอยู่นะครับยังบ่สามารถสัมผัสสดๆปู่ได้นะครับเอาเดี๋ยวรอไปนะครับทางแอดวิไลจะติดตามให้แน่นอนนะครับ สำหรับ FC ที่รอคอยปู่ซุ่มเงียบนะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันช่วงเกินคลิปแนวทางอยู่นี่ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ ครับนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่านะครับ เลขเด่นของคุณพ่อนะครับมาให้เห็นถึง2ตัว ก็คือแนวทางชุดล่างแตก32นะครับมาทั้ง3มาทั้ง2นะครับ นี่คือเป็นหลักฐานให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน น่าเสียดายนะครับชุดจับคู่นะครับมี36 37นะครับ แนวทางแตก32นะครับล่างงวดที่ผ่านมานะครับ น่าเสียดายนะครับ32 ปรากฏว่าเลขเด่นมานะครับ มาทั้ง2ตัวมา3กับ2นะครับ ชุดจับคู่ถือว่าพลาดไป นี่คือเป็นหลักฐานเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเอางวดนี้นะครับมาเบิ่งชุดสรุปกันเลยนะครับ มาดูชุดสรุปนะครับของพ่อกล้วย คุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลยนะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ครับเข้ามาเบิ่ง นะครับตัวเลขแนวทาง ชุด ล่างนะครับที่ พ่อกล้วยได้ส่งมานะครับเข้ามาเบิ่ง เลขวิ่งกันก่อนนะครับเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เลขวิ่ง วิ่งมาที่1กับ3ปรากฏว่า3ยังคงอยู่นะครับ FC 3ยังคงอยู่ วิ่ง1กับ3แนวทาง นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวเบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับมาเบิ้งเลข หลัก10กันก่อน หลัก10มี10ล่างนะครับ10ล่างมี5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นี่คือหลัก10นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยพ่อกล้วยได้มาที่1 2 3มาบังสุดจับคู่กันนะครับจับคู่นะครับ มี 8 1 9 1 5 3 6 3 93 51 พ่อกล้วยเน้นย้ำมาเลยนะครับ ถือว่าสรุปเลยนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางชุดสรุปล่างของพ่อกล้วยนะครับ ถือว่าสรุปมาเลยนะครับ มื้อนี้วันที่ 10 นะครับ เดี๋ยวทางเอฟไลเขียนเป็นหลักฐานไว้ สรุปวันที่ 10 นะครับ สรุปวันที่ 10 นี่คือชุดสรุปนะครับ สรุปแล้วสรุปวันที่ 10 เบิ่งให้ดี เอาวิ่งนะครับ 1 กับ 3 เด้อคุณพ่อคุณแม่ ถืกใจบอนะครับ เลขวิ่งของพ่อกล้วยล่างอย่างเดียว หลัก 10 5 6 7 8 9 หลักหน่วย 1 2 3 ชุดจับคู่นะครับ 81 91 53 63 93 51 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ พ่อกล้วยวงกลมให้แค่สองคู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ วงกลมให้แค่สองคู่นะครับ คือ 81 91 วงกลมให้แค่สองคู่นะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ ลองแคปหน้าจอเบิ่งของเก่ากับของใหม่นะครับ เปรียบเทียบกัน ก็คือของเก่าเลขเด่นมานะครับ 3223 แนวทางแตก 32 ชุดล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา เลขเด่นมาให้เห็นแต่ว่าชุดจับคู่หลุดนะครับ แคปหน้าจอกันงวดนี้นะครับ 16 พฤศจิกายน ขวามือเบิ่งให้ดีนะครับ พ่อกล้วยเน้นย้ำมาให้แค่สองคู่นะครับ ก็คือ 8191 กับล่างอย่างเดียว เลขวิ่งนะครับ วงกลมที่ 1 เลยนะครับ เพราะว่าพ่อกล้วยเน้นย้ำ 8191 นะครับ นี่คือล่างอย่างเดียวของพ่อกล้วย แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า ให้ตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ ชุดจับคู่ล่างอย่างเดียวแตกนะครับ งวดนี้เฮงๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ